I'm that brother who you, I'm that brother who you, trying to kill my crew, trying to kill my team.
เฮ้ยอะไรมาเกอร์ตั้งไม่ติดไอ้เหี้ยมังเกอร์ดีเลย
ตายหนึ่ง
คืออะไร รวมไปดี สวรรค์ไม่ได้ช่วยอะไรมันหรอก อ้อมียิงขู่กูได้มาแล้วไง
ตาย รอหรอกเพื่อนรอ ตาย เป็นบังเกอร์เห็นปะ ตาย
สวย
เดี๋ยวไปยิงตัวบังเกอร์ส้มกันผมไม่ ไอ้เหี้ยคือยิงทางไหนไม่รู้อะหาย
มาคอนเทนเนอร์แล้ว
โหข้างล่างกูก็เกิดอีกสอง
ผมเฮ้ย
ตาย เนี่ยมึงที่ไม่รักกัน มาวินตายตายละ
อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งอีกตัวตาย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 
มาวินตายมาวินตาย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเอาในคอนเทนเนอร์ในคอนเทนเนอร์กับผู้หญิง
เอาหนึ่งเอาตรงข้างหน้าก่อน ไม่ตาย เห็นตรงนี้ป่ะเต็นท์กลางป่ะที่เป็นบังเกอร์สีส้มมาเยอะ ตาย
เฮ้ยมันเกิดอีกแล้วว้าว
แป๊บนึงไปก่อน
เออตายไปดิสัตว์
ขวากูตาย
เอา10 คิวแล้วเหรอวะ
กูเพิ่งได้7เอง ไวจังวะ
เออผมบอส
เก็บไม่หมดหัวบอสอะนั่นไหนไม่ไปเก็บแล้ว
อย่าโอ้ยเชี่ยมันแทงกูตายได้ไงอะแทงก่อน
มันมาเทคก่อน
กูรู้แล้ว ทนายมันกูก่อน ไอ้เชี่ยมัน มุมกูมองไม่เห็นวะเดี๋ยวพวกมึงเปิดเลย
มึงว่าพอเทคจะหมดก่อนไหม
กูเป็นพระเอกเองโอ้โห
ตาเก็บของไปให้ไปข้างหลัง
มาดิก่อนนี่มา
ห้าตัวห้าตัวห้าตัวไม่ใช่สี่ห้าตัวห้าตัว
มันอ้อมไปตัวนึงอ่ะมันอ้อม
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตายตายหนึ่งตายหนึ่งฟิกโคไปดึง ตายสองตายสองตายสอง
อารมณ์มันพาไป
12แล้วไหม12แล้วไหม
โอ้ยแตกโอ้ยโดนดักเลดี้พี่ระวังบนเขาบนเขาบนเขาหลังหลังหลัง
ตรงไหนยิง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออนั่นแหละ
ตาย
เยี่ยมพี่ เฮ้ยคนละไม้คนละมือ ตายไหมตายไหมตายไหมเฮ้ยระวังระวังอย่าทำอย่างนั้น
เชี่ยไม่โดนไว้สัตว์ เป็ด
ของแป๊บนึงพี่
ตาย
นี่หน้าจอเล็กอะพี่ไม่ปรับเหรอ
ไม่ได้ปรับทำไมอะ
มาร์เก็ตเหงาสี่คิวตามใจ
ไอ้
พี่ปรับไม่ได้เหรอ
ปรับได้แต่ไม่ได้ปรับไม่ชอบ
ผมชอบดี ชอบ
พอตามมาได้ยินหมดสตามิน่าหมด
โอ๊ย
อะไรหรอว่าตาย
Do you feel the vibe?